หลังจากที่โดนแอดมินบิดมาหนึ่งรอบ ครั้งนี้มาดูกันว่าจะโดนบิดอีกไหม เตรียมพร้อมก่อนลุยผจญภัยในอัปเดตครั้งใหม่จะมีอะไรบ้างนั้น กดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์แล้วไปรับชมกันเลย Let's go
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพทูตอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเจแล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
เปลี่ยนจากเลิกติดตามมาเป็นจิตใจพี่แทนได้หมอ
あれだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ กราบสวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านที่อยู่ในท้องทะเลทั้งหลายแหละตอนนี้เทพเจ้ากลับมาแล้ว ท้องทะเลแห่งนี้น่ะเดี๋ยวกูจะเป็นคนคุมอีกครั้งหนึ่งและนี่ก็คือเทพเกเรเกเรที่ฆ่าเทพนิกาตายลงไปแล้วใช่แล้วครับผมอยู่กับเกเรซินคนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่กันในยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits นี่แต่งตัวเทพละกูอ่ะหล่อเท่ที่สุดในปัตตภีกูจำไม่ได้แล้วว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits ครั้งล่าสุดนั้นกูทำไปตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่อัปเดตที่แล้วเลยมั้ง <laughs> นี่เรารอคอยมานานแสนนานเลยเนี่ยผ่านมาแล้วแปดร้อยปี Blox Fruits ก็ยังไม่อัปเดตแต่กูเจอกับเจ้าทะเลหน้าโง่เว้ยมึงนี่ว่าไอ้ที่ประจรที่หาเคียวอยู่แต่ตอนนี้มันหาเจอแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวกูจะมาหาเคียวกับมึงบ้างนี่เจอผลแสงสุด epic กูหน่อยละกันนี่เป็นไงล่ะแทงยับยับเย้ฮ่า กูจะจมน้ำทะเลตายผลเกเรเกเรผมก็เพิ่งรู้ว่าเจ้าทะเลที่โลกสามนี่มันโหดอะไรขนาดนี้วะเออขนาดผลเกเรเกเรแสงโนมิของกูยังเอาไม่อยู่แต่ดีนะมีคนมาช่วยตีนะแต่สุดท้ายกูก็ตายอยู่ดีสงสัยผลนี้จะไปเหมาะกับกูนี่กูเล่นสายอะไรอยู่เนี่ยกูจำได้ว่ากูเล่นสายดาบหรือเปล่าวะเออไม่ได้เล่นสายผลปีศาจสายผลปีศาจกูไม่ได้อัพเลยนี่หว่าเอ้ากูโง่ตั้งนานไอเวนแต่สุดท้ายเราก็ฆ่ามันได้เออง่ายนิดเดียวขอบคุณไอ้น้องนะเอ้ยอ้าวไอ้น้องอ้าวนึกว่าไม่อยู่แล้ว นึกว่าตายโหงไปแล้วแน่นอนว่าตอนนี้ผมฟาร์ม super human เนี่ยหกร้อย mastery เลยนะท่านผู้ชมเออเพราะเรารู้แล้วว่ามันจะมี God Human เข้ามาใช่ไหมล่ะใช่แล้ว วี ทู ตึงๆนั่นเองสุดท้ายอาจเป็นของใหม่ก็ได้หรืออาจจะเป็น วี ทู ก็ได้เราก็ยังไม่รู้เพราะว่าแอดมินนั้นบิดเราคมๆไปแล้วหนึ่งดอกบอกกูจะอัปเดตตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วตอนนี้เลื่อนเฉยเลยอยู่โลกสามมันไม่ค่อยสุขใจกลับไปอยู่โลกหนึ่งดีกว่าสบายใจกว่าเยอะเลยเออจะไปเจอกับเด็กใหม่แล้วก็ไปให้ของเด็กใหม่กันดีกว่าก่อนจะอัปเดตกันและไอ้หนุ่มนี่มันมายืนพิงกำแพงทำไมเนี่ยฮะชีวิตมันเศร้าขนาดนั้นเลยหรือไงวะเดี๋ยวขอหาผลประตูก่อนโอเคสายการบินดอดอโนมิมาถึงแล้วโอ้โหบอกได้เลยว่าเดินทางปลอดภัยสบายหายห่วงเพราะว่าเดินทางเพียงแค่วินาทีเดียวเท่านั้นก็ถึงเลยไปครับพี่กลับมาโลกหนึ่งแน่นอนมาหาลุงดำคนนี้ก่อนเลยเออเอาผลปีศาจไปแจกน้องๆกันดีกว่าเปิดออกดูมาดูที่ได้ผลอะไรนี่เป็นไงล่ะผลสุดเทพ ชอบชอบโนมิ เอาไปให้คนนี้ดีกว่าน้อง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 เอาผลปีศาจไหมน้องเฮ้ยเอาไม่สนใจกูเลยน้องเอาไหมเอาเฮ้ยไม่อยากได้ผลปีศาจนะมึงกล้าปฏิเสธในการรับผลจากเทพเจ้าเกเรเกเรโนมิอย่างนั้นเหรอเร็วเอาไปแดกซะถ้าไม่แดกกูจะฆ่ามึง นี่ <laughs> เป็นการทำบุญแบบไหนวะเนี่ยกูงงเหมือนกันเฮ้ยอยู่ก็มีคนเดินมาเอ้าอยู่ๆเทพเจ้าเกเรเกเรก็โดน <laughs> ผลมังกรกระทืบแต่ด้วยความที่ผมอัพแค่หมัดกับซอสไม่สามารถสู้มันได้อย่างแน่นอนเพราะว่าซอสที่กูพาก็คือสามดาบสุดกังของโซโลซึ่งมันไม่เก่งเอาซะเลย <laughs> แล้วกูจะสู้มันยังไงวะเนี่ยเออแต่ก็สู้ไปก่อนละกันเผื่อจะชนะกูก็ปาดดาบนี่เลยพรแปดล้านประการเข้าไปขุนเขาแปดสีทันดอน motherfucker นี่ล็อกเล็กมาเล็กดาซอยโอ้โหแล้วก็เข้าไปเผามันเนี่ยหายไปไหนแล้วเว้ยอยู่มัน warp ได้มันหายตัวได้โอ้ยมันยิงพลังใส่หน้ากูมึงคิดว่ามึงเป็นไอรอนแมนเหรอนี่จับเลยเป็นไงล่ะดงเด้งดงเด้งเลยนี่มาเจอกูหน่อยนี่คาบูชาตึงๆนะเว้ยนี่หวดไปเลยแต่กูกูกูตายแน่กูตายครับผมใช่ เออกาจอกชิบหายเลย <laughs> เทพเจ้าเกเรเกเรทำไมคนจะทำบุญนี่มันยากลำบากขนาดนี้การที่เราจะเอาผลปีศาจมาให้น้องเด็กใหม่ก็โดนใครก็ไม่รู้ขัดขวางการทำความดีสงสัยคืนนี้จะทำความดีไม่ขึ้นซะแล้วฮะ <laughs> จะมาเปลี่ยนของก่อนของก็หายากเหลือเกินเมื่อไหร่มึงจะอัพ ยู ไอ ใหม่เร็วๆกูรออัปเดตอยู่เนี่ยกูจะได้เลือกของอะไรที่มันง่ายๆเนี่ยกูหาอยู่ชาติครึ่งแล้วหาไม่เจอสักทีกูหาอะไรอยู่เนี่ยได้ข่าวว่าครั้งต่อไปเนี่ยผลนิกะมันจะเจ๋งขึ้นแล้วมันจะเทพขึ้นเราก็ซื้อมาลองก่อนเลยดิครับเออผลของพระเอกของเราเลยนะเว้ยเออมันต้องเจ๋งแน่นอนนี่ไงหมัดปืนยางยืดอ่ะเออเคยดูกันหรือเปล่าพวกมึงเคยดูวันพีซกันใช่ไหมเนี่ยพวกมึงรู้นะว่าใครพระเอกใช่แล้วครับผมคาริบูไงล่ะผมเดินทางไปหาบากี้เพราะผมจำได้ว่าลูฟี่เนี่ยนะครับไปซัดบากี้ก่อนเลยจริงๆมันซัดอารูบิด้ามาก่อนแหละแต่อารูบิด้ามันไม่มีในเกมนี้ไง <laughs> กูก็เลยมาหาบากี้เพื่อนรักเพื่อน love อยู่ปะเนี่ยอยู่บ้านปะเนี่ยไปหาผัวหาเมียอีกแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่อยู่เลยทิ้งกล่องสมบัติไว้กู <laughs> ขอบคุณได้ตังค์ฟรีกินข้าวแล้ววันนี้ <laughs> เฮ้ยไหนว่าไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยบากี้หายไปไหนเอานี่ไงเจอแล้วเว้ยลูกพี่บากี้นี่เจอหมัดยางยืดกูหน่อยแล้วกันนี่เลยหมัดปืนยางยืดนี่ตายเลยโอ้โหเฮ้ยบากี้นี่กากขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้ผลนิกะนิกะเนี่ยมันเจ๋งขนาดนี้นี่เองสุดยอดเลยต่อไปเราไปหาแฟรงกี้กันดีกว่าบอสที่เก่งที่สุดในโลกที่หนึ่งเรามาดูดิผลนิกะกับ skill แค่หนึ่ง skill เนี่ยมันจะสู้ได้หรือเปล่า ผลของพระเอกขนาดนี้สู้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละเกมเนี่ยเออไอ้แฟรงกี้หน้าหินกูมาหามึงแล้วเพื่อนนี่เลยกระทืบมึงก่อนเลยหมัดยงชุนจวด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 แล้วก็กระทืบปราบปราบปราบหลบหลีกไปดิจิตอลแล้วก็รอเลยรอซัดหมัดรอซัดหมัดต่อยมึงก่อนต่อยมึงสองสามทีนี่วัยรุ่นโฟนคิงแล้วก็หมัดปืนยางยืดนี่เป็นไงล่ะแล้วก็กระทืบมึงต่อรัวๆเอ้ย เลเวลสองพันสามนะกูอะจำไว้น้องปังนี่เป็นไงล่ะเท่หรือเปล่าล่ะพี่แต่ก็สมกับเป็นผลในการจริงฮะสู้แป๊บเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับเออ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ <laughs> superhuman อีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้หมัดนิกะในการต่อยเออแต่ก็ชนะมาได้เว้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นและแล้วเราก็ต่อยแฟรงกี้ตายโหงไปก็โหงล้างขี้ไปเลยครับผมแล้วเราก็ได้ mastery รัวๆมึงดูแม่งได้โคตรเยอะเลยและตอนนี้กูก็ใช้ได้เกือบทุก skill แล้วนะมี skill cannon กับ skill rush ครับผมหมัด motherfucker เดี๋ยวไปดูกันกูอยากต่อยพวกนี้มานานแล้ว <laughs> มาดูดิหมัดปืนยางยืดนี่โอ้ยหมัดรัวได้ด้วยเย้แค่ สองหมัดตึงๆต่อยตาย หล่อเท่ smart ปัดเปรียวเสียอย่างเดียวแขนยาวเยี่ยวม่วงนั่งเครื่องบินสายเอ็ดเวิร์ดนิวเกตมาลงที่โลกที่สองมาถึงแล้วเจอแมกมาหมาบ้าตื่นกำลังบินว่อนเว่นวนอยู่แถวนี้ว่าจะซัดสักหน่อยแต่ค่อยละกันนะเออไม่ได้กลัวมันตายนะกลัวกูตายนี่แหละเออกลัวกูสู้มันไม่ไหวแน่นอนไปเราไปหาโดฟามิงโกกันดีกว่าอยากสู้กับโดฟามิงโกอยากรู้ว่าผลนี่เนี่ยถ้าสู้กับโดฟามิงโกเนี่ยเราจะกลายเป็นเกียร์สี่ได้หรือเปล่าเออกูไอ้นี่เพอเจอและเกมนี้มันยังไม่มีเกียร์สี่ไอเวนไอ้โง่โดนเด็กด่าแน่มึงแต่พอผมมาถึงก็เข้าไปก็ไม่เจอกับโดฟามิงโกสงสัยจะไปตีกะหรี่ปั๊บเอองั้นก็ไปหาเบลามี่ดีกว่าทุกครั้งที่ผมมาโลกสองผมก็เจอว่าตรงกลางนะมันชอบหวดกันเลยกูนึกว่าสงครามมารินฟอร์ดแม่งหวดกันทุกวันทั้งคืนกูละจะบ้าตายเออไปนั่งกินคาเฟ่ชิวๆดีกว่าเออแต่กูก็อยากไปเจอกับ <laughs> พวกกาวิตงกาวิตีอะไรเงี้ยกูก็เลยต้องหลบสงครามมารินฟอร์ดมาทางนี้กลัวโดนลูกหลงโดนลากหัวของผมตาย <laughs> ไม่อยากตายตอนนี้นะพี่นะไปแล้วจ้าเดินทางมาถึงเกาะพังฮาศาสตร์ก็มาสู้กับนี่เลยครับผมพลโทสโมกเก๋อ motherfucker กิ้งชีตมา <laughs> เจอหน่อยแล้วกันหมัดยางยืดกูนี่ <laughs> ผลควันหรือมันจะตึงขนาดไหนก็เทียวนี่ไงเจอหมัดยางยืดกูไปทีนึงหายดินี่พลังเทพนิกาตึงๆหาบัดยงชุนปะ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 เปียนี่เป็นไงล่ะเกือบตายแต่ไม่ตาย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมึงเอาควันบุหรี่มามัดกูทำไมเออแม่งเอ้ยจอมืดไปเลยเมื่อกี้แทบมองไม่เห็นตาลายเออคล้ายจะเป็นลม <laughs> แต่ก็เจอหมัดกูไปหน่อยเอ้ยผลนี่มันตึงจัดเลยเว้ยเฮ้ยและดูได้มัตตลีรัวๆเลยนี่เฮ้ยตูต้องการจะเปิดเกียร์สองให้ได้ฉะนั้นเราก็ต้องไปสู้กับคนที่เก่งที่สุดในโลกสองนั่นก็คือใช่แล้วครับผมอาควาแมนนั่นเองเออมันอยู่ที่เกาะนี้แหละครับผมมันสามารถเรียกไอ้กิ้งกือทอดออกมาได้ด้วยเออแม่งโคตรโกงเลยไปมาดูที่ว่าผลยางจะเอามันลงหรือเปล่าแต่กูเกลียดทางขึ้นเกาะนี้มากเลยเออแม่งอะไรก็ไม่รู้บันไดมันจะสร้างสูงทำไมวะเนี่ยสถาปนิกใครเป็นคนคิดว่ากูถามจริงมาถึงก็ไม่ต้องพูดทักทายอะไรทั้งนั้นนะฮะทักทายด้วยหมัดกูนี่แหละไปเลยครับผมนี่หมัดรัวยงชุนเข้าไปจวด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 นี่นั่นก็กระทืบเว้ยเฮ้ยรถรถเยอะอยู่นะเนี่ยรถเยอะอยู่เฮ้ยหมัดยงชุนเข้าไปปะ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 เปียแล้วก็พุ่งทะยานนี่เลยอัดสูตรเฮ้ยไม่ใช่แล้วก็นี่เบ่งขี้ออนไลน์ศึกนี้ค่อนข้างสู้อยู่นานเพราะอะไรนะเหรอแม่งแม่งเรียกพวกได้ไงล่ะมันชอบเรียกกิ้งกือทอดมาพ่นน้ำอะไรก็ไม่รู้ใส่ปากผม มันทำให้ผมกระเด็นและเลือดเกือบหมดกันเลยทีเดียวแต่ ไม่สนละฮะเพราะเราคือเทพนิกายังไงล่ะเออไม่ขนามือกูอยู่แล้วกูใช้ทุกอาวุธที่มีในตอนนี้กูพาดาบโยรู้ด้วยเป็นไงล่ะสุดเจ๋งไหมล่ะเพื่อนจังหวะนี้ลุ้นเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียวฮะเลือดหนึ่งพันกับไอ้บอสตัวนี้มันกำลังจะตายมาดูที่ใครกับมึงจะตายก่อนเย้กูชนะกูไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วกูไม่ฆ่าด้วยนะลูกน้องมึงเนี่ยปล่อยมันดูเหงาหงอยกับศพของไอ้อาควาแมนตัวนั้นไปนะครับผมและกูก็ได้เกียร์สองแล้วนี่เฮ้ยมันยังไหนๆแล้วก็เอามันหน่อยละกันเอออยากซัดหน้ามันมานานแล้วไอ้กิ้งกือทอดมากูบินไปแล้วกูต่อยตูมตามลำซัมเบ้นี่หมัดยงชุนไปหน่อยดิรัวลาปะเปียยุลาปะเปียยุลาปะเปียปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซัมเบ้โอ้ยบเล็กนาซอยเอ้เป็นไงล่ะ damage เป็นหมื่นเลยน้องเจ๋งไปละพี่นะ นี่แหละพลังของเทพนิกะละน้องดูไว้ดูไว้ แต่ระหว่างที่กูเลือดน้อยก็มีไอ้แมกมาหน้าหินที่ไหนก็ไม่รู้ฮะจะมาซัดเทพนิกะกูตายเฮ้ย มึงเกินไปหรือเปล่าไฮวุฒมึงเป็นใครเสนอหน้าออกมามึงจะฆ่ากูได้ไงไอ้กูเอากูเอาจริงกูเอาจริงเดี๋ยวกูจะโชว์ให้โลกรู้ว่าเลือดสองพันกับผลนิกะเนี่ยมันฆ่าทุกคนได้ในโลกนี้อย่างแน่นอนกูบอกให้มาดิก็มาดีครับเหมือนกลัวในเวนเฮ้ยกูจะตายแล้วพี่ใจะเย็นนะหนุ่มคุยคุยกันได้นะเอาจริงอ่ะเออเราต่อรองกันได้นะอยากได้อะไรก็บอกพี่ กูตายและผลระดับตำนานผลต่อไปนั่นก็คือผลนี่เลยครับผมเนี่ยสไปไงผลหนามเอออัปเดตหน้าเนี่ยมันเก่งแน่นอนผมก็เลยซื้อผลนี้ถาวรแม่งเลยละกันเออรู้รู้อยู่แล้วผลเนี่ยเก่งที่สุดในอัปเดตหน้าอย่างแน่นอน ใครจะไปรู้มันเก่งจริงๆนะเว้ยและผมก็เพิ่งรู้ว่าผมก็ฟาร์ม skill ทั้งสอง skill ไว้แล้วเฮ้ยมาดูที่ skill อะไรเจเค โคตรกระจอกเลย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเม่นทะเลออนไลน์เวน เฮ้ยใครเป็นสถาธรรมเนี่ยเอ้ยแต่อัปเดตหน้าผลนี้เจ๋งแน่นอนโคตรเทพกูบอกเลยอย่าหาซื้อกันเด้อผลต่อไปฮะผลซาปิงนั่นเองของเบลามี่เออเห็นในตัวอย่างแม่งบินได้โอ้ยอยากห่อเหินเดินอากาศ ซื้อเหมือนกันครับผมร้อยแปดสิบ Robux ผลนี้เนี่ยเจ๋งแน่นอนแต่ว่าตังกูหมดแล้วงั้นกูเอาผลช็อปก่อนแล้วกันได้ข่าวผลช็อปมันก็เปลี่ยนเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยเติม Robux ต่อ มาดูที่ผลช็อปช็อปอย่างนั้นเหรอมันต้องตึงแน่นอนผลนี้เออนี่เป็นไงล่ะมีสาม skill เลยเนี่ยผลของสี่จักรพรรดิบากี้มันจะไม่โหดได้ไงเออผลทรงผลแสงผลอะไรก็ว่ากันมันเฮ้ผลเนี่ยเทียบเท่าผลนิกาได้เลยมันก็ดูป้างนี่เป็นไงล่ะโอ้โห ไม่ควรนรกเลย skill มึงเบาเบานะพี่นะโคตรเบาเลยโอเคขออีกรอบพี่เน้นเน้น นั่นแหละได้แล้วสวยสวยเฟี้ยวอยู่เรามาเต้นกันเถอะน้องเรามาเต้นกันเถอะท่าเต้นสุดเฟี้ยวเดี๋ยวมาดูกันนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยท่า festival ในตำนาน <laughs> นี่เรามีท่าสีแล้วเนี่ยเออมาดูท่าสีนี้นี่สองหมัดตึงๆนี่เป็นไงจับโอ้มันจะ chokeslam เฮ้ยโคตรเท่เลยนี่หรือว่าผลสีจักรพรรดิกูจะบ้าตายและเราก็ไม่พลาดที่จะซื้อผลของเบลามี่และผมก็ไม่ได้ฟาร์มด้วยโอเคผลเบลามี่ก็ต้องไปจัดการเบลามี่ใช่ไหมไป let's go ไปหาเบลามี่กันดีกว่าหวัดดีเบลามี่หน้าตูดโอ้โหมาแป๊บเดียวมึงจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยมึงไม่คุยกับกูก่อนหรือไงพี่เฮ้ยเราอยู่คุยกันก่อนไหมเออมาดูดิผลสปริง motherfucker ของเราเนี่ยมันจะเจ๋งเก่งเจ๋งอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวมาดูดิใช้ท่านี่ไงเอออาป้ามตายโอ้โห นัดเดียวจอดออนไลน์เลยฮะ กูเลยจะบ้าไหนมาลอง skill หน่อยดีเออผลเบลามี่โอ้โหสปริงยางยืดออนไลน์โอ้โห กระจอกแท้เออแต่อัปเดตหน้าเขาบอกว่าเก่งๆแน่นอนโอ้โหสู้กับผลที่กระโคตรกระจอกเข้าไปอีกฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยที่เนี่ยนี่เด้งดึงออนไลน์แถมแป๊บเดียวเราก็ได้ skill F มาแล้วฮะเออบินได้เย้เค มันเอาหน้าสไลด์พื้นทำไมวะหน้าเฮ้ยโอ้โห เออดีแล้วที่มึงอัปเดตผลนี้มันเจ๋งเออเว้นในตัวอย่างไม่โคตรเท่เลยบินไปบินมามึงดูนี่มันอะไรวะเนี่ย กูถามจริงใช่เหรอวะและผมได้ข่าวว่าฟินิกซ์แบบธรรมดาเนี่ยนะครับที่ยังไม่เอาเวทเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่ด้วยนะเออกูเห็นแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้อะมันเป็นฟินิกซ์ตัวเล็กอะเออแต่เดี๋ยวมาดูอันนี้กันดีกว่าว่ามันเจ๋งหรือเปล่าเนี่ยดูดูเอฟเฟกต์นี่สีโคตรสวยเป็นไง ฟินิกซ์อมตะเมากัวรู้จักป่ะน้องนี่ฟาดฟันออนไลน์เนี่ยนี่มาดูแปลงร่างตึงๆกันดีกว่านี่ มาป้าบนี่เป็นไงนกเออนกอินทรี โคตรกังเลยเออผลนี่เนี่ยโอ้ยอยู่มาตั้งแต่แบบอัปเดตแรกๆเลยนะเออจำได้ตอนนั้นเพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยแบบโคตรไฮบินไปบินมาเราเจอกับเรือกลางทะเลเราก็เลยเข้าไปฮิวให้เขาหน่อยละกันเห็นเลือดเขาลดนี่เป็นคนใจดีด้วยเป็นไงล่ะแต่เขาเนี่ยกูว่าเขาน่าจะกระทืบกูแน่นอนเออข้อหาเสือกเรื่องชาวบ้านโอเคมันน่าจะหวดกูแล้วแหละกูไปก่อนแล้วครับพี่ ขอโทษละกันและตอนนี้เกเรซินก็ฟาร์มดาบยามะหรือว่าเอ็นมาของเราไปหกร้อย mastery แล้วเตรียมพร้อมที่จะทำสองดาบคู่โอเด้ง motherfucker แล้ว สุดตึงบอกเลยเออดาบนี้แต่พอมาจริงอาจจะไม่ต้องใช้ขนาดนี้ก็ได้แต่กูฟาร์มเผื่อไว้ก่อนเออพออยากได้มากบอกเลยนะว่าดาบคู่โอเด้งเนี่ยเป็นอะไรที่ผมใฝ่ฝันอยากได้แถมอยากได้ของจริงด้วยกูบอกให้เออเดี๋ยวเอามาโชว์ที่บ้านยามะไม่พอฮาบาชิริของเราก็ต้องตึงครับผมหกร้อย mastery ไปด้วยยังไงล่ะ บอกเลยว่าพร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการ พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเธอนะ Blox Fruits นี่เมื่อไหร่จะอัปเดตก่อนประเด็นนะ เหลี่ยมทุกดอกลูกไอ้ดอกกูไม่ฟังเออแต่อีกอย่างคือกูยังไม่ฟาร์มโมจิเลยมาสัก mastery เดียวแต่ไม่เป็นไรเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะเออจำได้มาพร้อมกับอัปเดตแล้วๆไปเลยเออไม่ต้องรอให้เสียเวลาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนฮะเจอกันอัปเดตวันพรุ่งนี้ครับผม หวังว่ามันจะอัปเดตจริงๆนะ หวังว่าอย่างนั้นอย่าบิดอีกนะนะเจ้าของไอจีเอ็มกูไหว้ละกูอยากเล่น ขอร้อง พอกันทีสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเจอกันใน 24 ชั่วโมงคลิปหน้าครับผมไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป